สวัสดีพี่น้อง เอา อันสิเปิดคลิปเป็นภาษาไทยนะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมากินลูกอม โอ้ย ข้อยเว้าอีสานเนาะ อันฝากเขาเจ้าเพิ่นไปซื้ออันนี้นะ ลูกอมมา ก็บอกลาวว่าเอาส้มๆ แหน่เด้อเอื้อย ลาวก็เลยซื้ออันนี้มาให้ข้อยนะ มีอยู่หลายสีแหม มันก็มีเขียนว่ามีหยัง Sour grape ไอ้ sour นี่คือแปลว่าส้มเด้อพี่น้อง Grape นี่คือองุ่นเนาะ แล้วก็ sour cherry เชอร์รี่ส้ม Super lemon อันนี้ super lemon โคตรบักนาวอะนะ บักนาวคักๆ จั่งซั้นนะ ไอ้ sour apple ไปแล้วบ่ ก็คือไอ้แอปเปิลส้ม ก็คือสิประมาณว่าแอปเปิลเขียวนะพี่น้อง แต่มันส้มเพิ่นว่า แล้วก็ sour lemon ก็คืออิหยัง เลมอนก็คือสิฮู้ sour มันก็ส้มอยู่แล้วบ่แม่นติ เออ ก็ซ่างหัวมันเถาะ เอา เดี๋ยวข้อยสิกินให้เบิ่ง เอาอิหยังกะ เอาซุปเปอร์บ่ ซุปเปอร์เลมอนเนาะ โคตรบักนาวเนาะ เปิดออกมา อันเขาเจ้าเพิ่นไปซื้ออยู่ฟิวเจอร์อะนะ แต่ซื้อมาแต่หลายมื้อก่อนโควิดแล้วแหละพี่น้อง สิเป็นไอ้กลมๆ เนาะ สีก็คือออกส้มๆ เอ้ย บ่ส้มเด้ล่ะ เขียวๆ เขียวเหลืองๆ นะ อ๋อ พี่น้อง อุ๊ย บักซุปเปอร์แหม คือส้มกะด้อแท้ อันผู้ใดขับรถขับลาเด้อ ไปหาซื้อไว้ติดรถเลย ยัดเข้าปากได้ เจ้าหายง่วงแน่นอน 100% ใครที่ขับรถนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ เวลาง่วงหรือไม่ได้นอน ดีกว่ากินเอ็มร้อยนะพี่น้องนะ จัดไปเลยค่ะ 100% หายง่วง ส้มแฮงพี่น้อง แต่อันอื่นคือสิบ่ส้มปานใดเนาะ เอาล่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีจ้า